สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้โปรแกรม ENOZ Online นะคะ เป็นโปรแกรมที่เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยทุกที่ทุกเวลาค่ะ ก็เป็นโปรแกรมที่เด็กสามารถใช้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้จากที่บ้านด้วยตนเองนะคะ ในส่วนของโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้แค่กับ Internet Explorer เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีเบราว์เซอร์ตัวนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์ของเขาค่ะ ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปใช้โปรแกรมนี้นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์ th สอง จุด e z e e จุด co จุด kr นะคะ แล้วก็ enter ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการ ล็อกอินนะคะ โดยการใส่ ไอ ดี แล้วก็ Password ลงไป ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ทางศูนย์นวัตกรรมการศึกษา Siam i-Edu Center ก็จะเป็นคนให้เด็กๆนะคะ จะพิมพ์ Password กับ ไอ ดี ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วกด Login ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ถ้าเข้า Login เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รูปร่างหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคลิปเพลงให้เด็กๆได้ลองแล้วก็เต้นตามนะคะ จากนิทาน ยูนิคอร์นนะคะ
Let's sing together.
There was a knight who liked hunting.
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีหลากหลายคลิปให้เลือกกันเลยนะคะ มีหลากหลายเลเวลจากหนังสือยูนิคอร์นค่ะ ในส่วนของการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ คลิกไปที่ออนไลน์โปรแกรมตรงนี้ค่ะ จะมีรายชื่อหนังสือขึ้นมาให้เลือกตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะเรียนเรื่องไหนจากหนังสือเล่มไหนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Magic Phonics นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูกันค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
E N O S, Magic Phonics, Book one.
นี่เป็นเล่มหนึ่งนะคะ พอเข้าไปในโปรแกรมแล้วก็จะมีแท็กต่างๆขึ้น มาให้เราลองทำค่ะ
Unit one.
ตัวนี้จะเป็นเพลงนะคะ กด play ค่ะ
A. A, A, A.
ต่อไปก็จะเป็น vocab นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆได้เรียนรู้มาค่ะ
A. A.
ต่อไปเป็นกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ก็จะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็น story ค่ะ ก็จะเป็นนิทานสั้นๆ
A is for axe, ant, and apple.
สุดท้ายนะคะก็จะเป็น test ค่ะ ให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันนะคะ ทุกบทก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีทุกเล่มให้เราเลือกกันด้วยค่ะ ต่อทุกเล่มให้เราเลือกกันด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้ก็จะมี course book แล้วก็ student book นะคะ ตัว course book จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เรากด start นะคะ แล้วก็จะมีเป็น text ขึ้นมาให้เลือกแบบนี้นะคะ ลองกด preview ดู preview ก็จะเป็น dialog ให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เป็นเนื้อเรื่อง
How do you do?
เริ่มแรกเลยเขาก็จะพูดกันให้เด็กๆได้ฟังสำเนียงที่ชัดเจนนะคะ
I am happy to meet you.
ส่วนตอนหลังก็คือจะเล่นซ้ำแต่ว่าจะมีเป็นตัวอักษรขึ้นมาค่ะ
How do you do?
แบบนี้นะคะ
I am happy to meet you.
ต่อไปก็จะเป็นคำศัพท์ค่ะ
How, how, I, I.
ให้ฟังแล้วก็สามารถพูดตามได้นะคะ ต่อไปเป็น dialogue นะคะ ก็คือเป็นบทสนทนาที่เราได้ชมกันไปในในในนิทานตัวแรกนะคะ แล้วก็สามารถปรับเลือกความเร็วความช้าได้ในการพูดนะคะ เด็กๆก็จะได้ไปฝึกพูดแล้วก็ฝึกฟังที่บ้านค่ะ แต่ละ stage ก็จะไม่เหมือนกันมีเนื้อเรื่องต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปเป็น student book นะคะ ก็จะมีนิทานค่ะ
E and I, go, go! Storyland, Level one, Book one, My Big Brother.
เป็นนิทานจากหนังสือที่เด็กๆมีนะคะ ก็จะได้มาฝึกฟังสำเนียงที่ชัดเจน แล้วก็มี sound effect น่ารักน่ารักให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ
A woodpecker Is in the woods.
นะคะ แล้วก็จะมีเป็น หลายๆบทนะคะ ให้ได้เรียนรู้กันไป ส่วนตรง main story ก็จะเป็น dialogue จากหนังสือนะคะ ให้เด็กๆได้เน้นย้ำเพื่อที่จะได้ฟังสำเนียงที่ถูกต้องนะคะ ในส่วนของ Unicorn Odyssey แล้วก็ Excalibur แล้วก็ Phoenix นะคะ ก็คือจะเหมือนกันค่ะ มีเป็น Course Book แล้วก็ Story Book เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ สุดท้ายคือ Self Up นะคะ ก็คือจะมีสอง task ก็คือ listening แล้วก็ speaking reading แล้วก็ writing ค่ะ เรามาดู listen กับ speaking กันค่ะ ก็คือจะฝึกให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังแล้วก็พูดค่ะ
Astronaut,
ตรงนี้เป็นฟังนะคะ
astronaut.
listen ค่ะ
Space, space.
แบบนี้นะคะ แล้วก็มี self up main ก็เป็น dialogue ให้ฝึกฟังแล้วก็พูดตามนะคะ แล้วก็มีเป็น practice ให้ได้ฝึกฝนกันด้วยก็คือจะเปิดฟังแล้วให้กดเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไป reading กับ writing นะคะ อ่านแล้วเขียนค่ะ ก็จะมีคำศัพท์มาให้นะคะ
Electronics, electronics. Machine, machine.
ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ฝึกฝนนะคะ ก็คือจะมี dialogue ให้อ่าน แล้วก็มาเลือกตอบคำถามนะคะ ฝึกฝนการอ่าน แล้วก็ฝึกฝนการเขียนด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เด็กๆทุกคนได้สนุกสนานไปกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ